ตึกเก่าที่ไม่ได้ใช้นานแล้วจะต้องรีโนเวทขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ ผมไก่อูจาก Landmark Property ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ City Villa ลาดพร้าว 130 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าการรีโนเวทของเราอยู่ขั้นตอนไหนกันแล้ว ซึ่งประตูบานนี้ครับเดี๋ยวเราจะรื้อออกครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าโครงสร้างของมันค่อนข้างเก่าแล้วครับ สไตล์การตกแต่งไม่ใช่ไปดูกัน ก่อนหน้านี้ครับฝ้าตรงนี้นะครับจะเป็นฝ้าปูนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราทำฝ้าใหม่เพื่อให้มันทันสมัยมากขึ้น ก็เลยจะเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ ตรงจุดนี้ของเราครับ จะซ่อนฝ้าหลืบนะครับ เพื่อให้รับกับ แสงไฟครับแล้วตกกระทบกับม่านมันก็จะทำให้สวยขึ้นครับ ซึ่งฝ้าที่ช่างกำลังทำงานอยู่ครับ จะใช้สำหรับห้องน้ำครับ มันเป็นฝ้ากันชื้นครับ เดิมห้องนี้นะครับ ระเบียงครับจะเป็นกระเบื้องสมัยเก่ามากๆครับ เราก็จะปูให้ใหม่ครับ แล้วก็ทาสีตรงโซนนี้ใหม่นะครับ ก็ห้องนี้ครับจะเห็นวิวสระว่ายน้ำเลย อันนี้เป็นวัสดุของเราที่ใช้ภายในห้องน้ำแล้วก็ภายในห้องนี้ ซึ่งเราจะทำใหม่ให้หมดเลยครับ เปลี่ยนใหม่หมดทุกจุดครับ เพื่อจะได้คุณภาพที่ดีของห้องครับ ก็จะมีประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันนะครับ โซนนี้ก็คือเป็นโซนที่กล่าวว่าตั้งใจไว้ว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นครับ เราจะมีกระจกบานเลื่อนครับอยู่จุดนี้ครับ แบ่งกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นครับ ตรงข้างหน้าของผมนะครับแผนไว้ว่าตรงส่วนนี้จะเป็น ชั้นวางทีวีครับ เพื่อให้รองรับกับตรงนี้ครับ ในจุดนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีท่อ อยู่นะครับ ท่อนี้รองรับไว้กับห้องครัวครับ ก็คือชุดครัวของเราครับที่รองรับไว้ ตรงจุดนี้ตั้งใจออกแบบให้มีตู้ built-in เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีชั้นวางนะครับ ตรงส่วนนี้เพื่อเวลานอนหรือว่าเวลาอยากลุกมาทำงานก็สามารถทำงานตรงส่วนนี้ได้ เดิมทีตึกนี้ระบบไฟฟ้ามันร้อยท่อออกมาจากผนัง เราก็เลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือกรีดท่อให้ฝังผนังครับ แล้วก็ตามจุดบล็อกต่างๆของเราครับตามที่เห็นเลย สีที่ใช้ของเราก็จะเป็นสี TOA นะครับที่ เป็นกึ่งเงาครับ เราก็จะใช้สเปคนี้ ตอนนี้ฝ้ามันรู้สึกเตี้ยเกินไป เราก็เลยให้ช่างรื้อเพื่อตรวจดูว่าระบบมันสามารถทำให้ฝ้ายกขึ้นสูงกว่านี้ได้หรือเปล่า